ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑามานำเสนอครับ สองพ่อลูกสองแผ่นดินฤาจะสิ้นวาสนาและบารมี เวลาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาสืบเนื่องมาเป็นร้อยปี หากจะมองตั้งแต่ยุคต้นของรัตนโกสินทร์ อาณาจักรกัมพูชาในตอนนั้นคืออาณาจักรเขมรที่เป็นประเทศราชของสยามมาจนถึงรัชกาลที่สี่ พระมหากษัตริย์ของอาณาจักรเขมรหลายองค์ได้ดำรงตำแหน่งพระมหากษัตริย์ด้วยการสถาปนาของพระมหากษัตริย์ไทยทุกครั้งที่พระราชวงศ์ของเขมรเกิดปัญหา ก็จะเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารพระมหากษัตริย์ไทย ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณชุบเลี้ยงตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์จนเติบใหญ่ และสถาปนาให้เป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศราชที่ต้องส่งบรรณาการดอกไม้เงินดอกไม้ทองให้แก่สยาม จนล่วงมาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรี ในยุคที่ชาติตะวันตกออกล่าอาณานิคม และฝรั่งเศสได้พื้นที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ซึ่งมีอาณาจักรเขมรร่วมอยู่ด้วย เขมรจึงได้หลุดจากการเป็นประเทศราชของไทย แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากที่เขมรหลุดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส เขมรผ่านวิกฤตของความขัดแย้งภายในหลายครั้งหลายครา และประเทศไทยก็ได้ให้ความช่วยเหลือกับชาวเขมรที่หนีภัยสงครามจากความขัดแย้งภายในแทบทุกครั้งที่เขมรมีปัญหา มีการเปลี่ยนผู้นำมาหลายครั้งหลายครา จนกระทั่งผู้พ่อคนปัจจุบันได้อำนาจเป็นผู้ปกครองอาณาจักรเขมร ที่ได้ชื่อว่าประเทศกัมพูชา เป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีที่จะทำอะไรก็ได้ในประเทศกัมพูชายาวนานมาถึง สี่สิบ ปี แม้ถึงเวลาที่จะต้องลงจากอำนาจ ก็ไม่ได้ลงไปเสียเลยทีเดียว ยังมีลูกชายที่ผู้พ่อได้เตรียมการไว้ให้เป็นผู้สืบทอดอำนาจ เมื่อยกตำแหน่งที่ตัวเองเคยดำรงให้ลูก ตัวเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีตำแหน่งใดๆ ก็ยังคงมีตำแหน่ง และที่สำคัญก็ยังคงมีตำแหน่งสำคัญทางการเมืองของประเทศ ยังทำตนเป็นผู้มากบารมีที่จะทำอะไรในกัมพูชาได้ตามที่ตนเองต้องการ และแล้ววันหนึ่ง กัมพูชาก็รุกล้ำดินแดนของไทย อ้างว่าเป็นดินแดนของตัวเอง เอาทหารเข้าประจำการในดินแดนที่เป็นของไทย จนเกิดการปะทะกัน ที่แรกทางรัฐบาลไทยก็มีอาการนุ่มนิ่มหน่อมแนม ทำตัวเป็นลูกไล่กัมพูชา จนทหารที่รักชาติรักแผ่นดินผู้มีหน้าที่รักษาอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนทนไม่ได้ ต้องออกมาแสดงแสนยานุภาพของกองทัพไทยทั้งสี่เหล่าทัพ ประกาศว่าจะดำเนินมาตรการบางอย่างเพื่อกดดันรัฐบาลกัมพูชาให้ถอนทหารออกจากพื้นที่แทนที่กัมพูชาจะสำนึกและถอยออกจากพื้นที่ซึ่งเขาบุกรุกเข้ามายึดครอง กลับแสดงอาการแข็งกร้าวไม่สนใจมาตรการใดๆของไทย จะปิดพรมแดนก็ช่างจะไล่คนงานเขมรกลับประเทศก็ช่าง จะไม่ขายสินค้าให้เขมรก็ช่างจะตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตก็ช่าง ทำเหมือนว่าถ้าหากไม่มีไฟฟ้าน้ำมันและอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทย จะหาซื้อใหม่จากที่อื่นได้แบบข้ามคืน แล้วก็ร่วมมือกันแสดงท่าทีขึงขัง ตัวพ่อออกมาสร้างวาทกรรมปลุกคนเขมรให้รักชาติ ตัวลูกเดินสายคุยกับผู้นำประเทศต่างๆทั้งในกลุ่มอาเซียนและประเทศในยุโรป รัฐมนตรีกลาโหมทำคลิปเย้ยหยันรัฐมนตรีกลาโหมของเรา รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศทำจดหมายเชื้อเชิญให้เรานำเอากรณีพิพาทขึ้นศาลโลก ผลลัพธ์ที่ได้ไม่เป็นผลดีกับกัมพูชา ผู้นำหลายประเทศไม่เห็นด้วยกับการกระทำของกัมพูชา คนเขมรที่ทำงานในประเทศไทยกลัวถูกส่งกลับ ญาติพี่น้องในประเทศกัมพูชาเกรงจะไม่ได้รับเงินจากประเทศไทย เศรษฐกิจของกัมพูชาจะต้องทรุดเมื่อคนในกัมพูชามีรายได้ลดลง ทหารกัมพูชาเมื่อเห็นการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพไทยและมองออกว่า ถ้าหากมีการรบกันขึ้นมาจริงๆเห็นทีจะเอาชนะไทยได้ยาก ทั้งกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์และการหนุนประเทศไทยจากชาติต่างๆที่ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของกัมพูชา ในสถานการณ์เช่นนี้ ผู้พ่อยังปากดีว่าคนไทยหัวรุนแรงคุกคามประเทศกัมพูชา ดังนั้นขอชวนชาวกัมพูชาคว่ำบาตรประเทศไทย ไม่ฉายหนังและละครไทยไม่ซื้อสินค้าไทย เรื่องนี้ไม่ได้เป็นผลดีกับชาวกัมพูชาเพราะหากไม่มีการค้าขายระหว่างไทยกับกัมพูชารายได้ในการพัฒนาประเทศก็จะมาจากธุรกิจสีเทา ไม่ว่าจะเป็นคอลเซ็นเตอร์และบ่อนการพนัน ดังนั้นการเคลื่อนไหวของกัมพูชาโดยยุทธศาสตร์ของสองพ่อลูกผู้มีอำนาจในกัมพูชา แทนที่จะสร้างคะแนนนิยมให้สองพ่อลูกมันน่าจะทำให้ชาวกัมพูชาไม่พอใจสองพ่อลูกแล้วเห็นความจริงว่า ตระกูลนี้เป็นใหญ่ในกัมพูชา บริหารกัมพูชามา สี่สิบ ปีไม่ได้สร้างความเจริญให้กัมพูชาเลย ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยและเวียดนามเจริญกว่ากัมพูชาร่ำรวยกว่ากัมพูชา ประเทศอื่นๆที่เป็นสมาชิกของอาเซียนด้วยกันต่างก็มีพัฒนาการและเจริญรุ่งเรืองกว่ากัมพูชาทั้งนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วการขยับตัวของกัมพูชาในการรุกรานไทยโดยการวางกลยุทธ์ของสองพ่อลูกในครั้งนี้น่าจะเป็นผลเสียกับคะแนนนิยมของพวกเขา อาจจะสิ้นวาสนาบารมีได้ ในขณะที่กัมพูชารุกคืบด้วยความเข้มแข็งขึงขังจริงจัง แสดงอาการเป็นผู้ได้เปรียบประเทศไทย ทางรัฐบาลไทยเรากลับอ่อนปวกเปียก ทำตัวเป็นลูกไล่กัมพูชา คุณหนูก็ทำตัวเป็นเทพีสันติภาพ ขณะเขารุกไล่รุนแรง คุณหนูก็ยังคงตั้งมั่นจะเจรจาแบบทวิภาคี เขารุกล้ำแล้ว เขาปะทะแล้ว เขาประกาศจะเอาขึ้นศาลโลกแล้ว เขาตระเวนคุยกับผู้นำประเทศต่างๆแล้ว เขาประกาศคว่ำบาตรประเทศไทยแล้ว คุณหนูยังคิดจะเจรจาโดยสันติอีกหรือ และลิ่วล้อของคุณพ่อในประเทศไทยยังกล่าวหาประชาชนว่าคลั่งชาติ ประชาชนเขาสนับสนุนทหารที่แสดงแสนยานุภาพ และประกาศจะใช้มาตรการกดดันกัมพูชาให้ถอยร่น ลิ่วล้อของคุณหนูก็หาว่าประชาชนผู้รักชาติเป็นพวกกระหายสงคราม เวรกรรมแท้ๆ เขาไม่ได้ต้องการสงคราม แต่เขาต้องการให้ผู้บริหารของไทยมีความเข้มแข็ง และใช้มาตรการที่จำเป็นเพื่อกดดันให้กัมพูชาออกจากพื้นที่อันเป็นดินแดนของไทย พฤติกรรมที่แย่ๆของคุณหนูที่ประชาชนมองว่าไม่ไหวแล้ว พฤติกรรมของพ่อหลายเรื่องที่เสี่ยงกับการทำผิดกฎหมาย เรื่องการไม่ยอมติดคุกแล้วอยู่ที่ห้อง วี วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ เรื่องโดนคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เรื่องการแสดงอาการครอบงำรัฐบาลและพรรค ล้วนแล้วเป็นความเสี่ยงทั้งนั้น มติของแพทยสภาที่ยืนยันมติการลงโทษสามหมอก็เป็นเรื่องที่น่าห่วง เพราะหากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เอามติดังกล่าวเป็นข้อมูลในการไต่สวน สทรผู้พ่อก็จะลำบาก คุณหนูผู้ลูกจะทำอะไรยังไงได้เล่า หรือจะเป็นอีกพ่อลูกที่จะต้องหมดวาสนาและบารมีเช่นกัน เป็นเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยดรเสรีวงษ์มณฑามานำเสนอเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty